มีหมอดูนะคะ เอาดวงของคุณทาทากับคุณหมอเนี่ยมาดูซิว่าคู่นี้เนี่ยจะเป็นยังไงคู่แท้คู่เทียมอะไรยังไงนะคะะไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นาทีนี้นะคะไม่มีใครไม่พูดถึงสำหรับคู่รักสุดฮอตอย่างทาทา ยังกับพี่หมอฉัตรอดุลนะคะ ที่เพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์แบบสายฟ้าแลบแต่ว่าเรียบง่ายไปนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ทั้งคู่ก็จะมาควงกันเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก งานนี้ทาง True Insight ก็เลยให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหมอดูไพ่ยิปซีลองเช็คดวงคู่รักคู่นี้ดูสักหน่อยนะคะ ก็ได้รับการยืนยันจากอาจารย์มงคลค่ะว่าคู่นี้เป็นคู่แท้ เรียกได้ว่าเป็นดวงเกื้อหนุนกันสุดๆ แต่งกันแล้วก็จะมีแต่จะรุ่งนะคะ เพราะว่าช่วงที่ทั้งคู่ตกลงแต่งงานกันเนี่ยเป็นช่วงเวลาเหมาะเจาะของทั้งทาทากับหมอพอดี
คิงเหรียญเลยนะ ถ้าคิงเหรียญขึ้นมาเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองสองถ้วยขึ้นไพ่คู่รักด้วยครับ ถือว่าเป็นไพ่ดีมาก อันนี้ถือว่ามีความสุขนะ เรารักเขาเขารักเรา
มีเกณฑ์ว่าเขาจะแต่งฟ้าแลบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีนะมีนะ เพราะว่า Strength เนี่ยคือผู้หญิงที่มีความหนักแน่นมั่นใจหรือว่าอยากจะให้ได้ดั่งใจความคิดอะเพราะว่ารอช้าไม่ได้ละอายุการจะทำอะไรแล้วแต่การตัดสินใจก็มีความรู้สึกสุขใจคิดถูกแล้วครับ
แต่งเราก็แบบว่าดวงยิ่งรุ่งรุ่งขึ้นไป
โอ้ ใช่ขอบอกลุงมาก เจ้าชายถ้วยไพ่ความรักที่สมบูรณ์แบบเนี่ยจะต้องมีไพ่เด็กมีไพ่ของครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์แต่บางทีสุขภาพเนี่ยเก้าดาบอ่านว่าสุขภาพแต่ไม่ต้องกลัวหรอก Strength กับ The Sun ถ้าเป็นอะไรก็รักษาหายแล้วความสุขเนี่ยมันมาชดเชยความกังวลความว้าวุ่นความเหงาอะไรที่ซ่อนอยู่ได้ด้วยนะครับ
อาจารย์ไม่ได้หมายความว่า
อาจารย์แพทย์นะคะนักพยากรณ์ดวงชะตาลูกแก้วค่ะก็เผยกับทีมข่าว True Insight ว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะมีลูกด้วยกันยากเพราะติดปัญหาสุขภาพของฝ่ายหญิงนะคะแต่หากจะมีจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ยากเย็นมากมายแล้วก็เผยเรื่องการใช้ชีวิตของคู่นี้มาด้วยค่ะ
แต่ดูจากไพ่นะคะเนี่ยเป็นลักษณะของความผูกพันเก่าๆที่เคยมีให้กันนะคะก็คลิกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจะต้องอาศัยความมีความเป็นผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายค่อนข้างมากเหมือนต้องผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรให้แบบว่าบ่ม บ่มเพาะประสบการณ์เนี่ยให้มากขึ้นนะคะความรักครั้งนี้ถึงจะไปได้ยืนยาวนะคะค่อนข้างมีลูกลำบากนิดนึงนะคะ ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพตรงนี้นะคะอย่างที่อาจารย์เลือกมาได้ลูกแก้วของโอดินนะคะพอโอดินมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องมีการดูแลใส่ใจหรือว่าเช็คเรื่องของร่างกายให้มากขึ้นนะคะโอกาสเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบค่ะยังไม่ฟันธงว่าจะมีได้หรือหรือไม่หรือมีไม่ได้นะคะ
สำหรับบรรยากาศงานแถลงข่าวแต่งงานของทาทาและหมอนะคะ จะหวานจนน้ำตาลเรียกพี่ขนาดไหน ติดตามได้ในช่วงต่อๆไปทาง True Insight ค่ะ